ทุกคนครับผมมีเรื่องสมัยเด็กมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งอะอาจจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะครับผมผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับยุคสมัยนี้นะเป็นเรื่องไสยศาสตร์สมัยก่อนนะฮะเพราะผมไม่ได้เชื่อแต่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับผมไปดูเรื่องหนึ่งมาเว้ยที่ชื่อว่าชักกี้แค้นฝังหุ่นเออตอนเด็กอ่ะผมอยากให้ตุ๊กตามันเดินได้เหมือน Toy Story เว้ยไอ้เรื่อง Toy Story อ่ะเดี๋ยวผมเล่าอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะเออพอพอพูดปุ๊บก็นึกได้เลย แต่วันเนี้ยผมจะมาพูดถึงชักกี้ก่อนว่าผมทำยังไงกับตุ๊กตาที่ผมได้มา ผมเนี่ยเอาตุ๊กตาหนึ่งมาเป็นตุ๊กตุ๊กตา baby เออเพราะผมไปยืมน้องสาวข้างบ้านมา แล้วผมดูชักกี้พอดี แล้วผมกลัวใช่ไหมแต่ผมก็สนใจว่าไอ้ตุ๊กตาเนี้ยถ้าเกิดเราท่องคาถาเหมือนชักกี้อ่ะมันจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าผมก็เลยท่องเลย แล้วผมก็ท่องได้บางส่วนนะ อาจจะไม่เป๊ะต้องขออภัยแต่ผมจะท่องให้ทุกคนฟัง อยากบอกเลยความเบียวผมแม่งมีตั้งแต่เด็ก ซึ่งในหนังภาคสามของชักกี้อ่ะชักกี้อ่ะมันจะฟื้นก็ต่อเมื่อมีคนมาปลุกเสกใช่ไหมล่ะเออแล้วผมไปเจอช็อตนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่าเอ้ยตอนเด็กอ่ะเอ้ยถ้าเกิดเราทำมั่งอ่ะมันเรามันจะได้ป่าวะผมเลยเราเอานี่แหละซอสมะเขือเทศอ่ะเออแล้วก็เป็นฉีกลูกดาวแล้วก็วงกลมไว้เว้ยเออแล้วก็เอาตุ๊กตาวางไว้ตุ๊กตา baby อ่ะตัวเล็กก็เท่าฝ่ามืออ่ะ <laughs> แล้วผมก็วางไว้ แล้วผมก็ท่องคาถาเลยอันเดดูอีดัมบรา Give me the power I beg of you <laughs> พูดแล้วกูฮาเลเวอร์สเบซิเอเดโพชายโอสกูเอนทิเนเลโดเดมอสโมชิมเลเดเวเซ แล้วผมก็ตะโกนท่อนสุดท้ายของการปลุกเสกเว้ยอเดเลโบเซดัมบราอเดเลโบเซดัมบราอเดเลโบเซโบเซดัมบรารัวๆรัวๆพอพูดแล้วกูก็หายทุกคนไม่เชื่อเลยไหมมันเป็นมนต์ดำสมัยก่อนที่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นด้วย แล้วถ้าเกิดมาเทียบสมัยเนี้ยมันเรื่องปัญญาอ่อนผมเลยมาเล่าให้ทุกคนฟังเว้ย กูยิ่งหา กูยิ่งเล่ากูยิ่งหาตัวเองสมัยก่อนเลย สุดท้ายแล้วตุ๊กตานั้นก็ไม่ฟื้นนะ ผมก็เอาไปคืนน้องสาวในข้างบ้านแล้วน้องสาวว่าเอ้ยพี่ทำไมตุ๊กตาหนูเปื้อนซอสมะเขือเทศอ่ะพี่บอกอ๋อไม่มีอะไรหนู <laughs> ถ้าเกิดทุกคนอยากฟังเรื่องเล่าตอนเด็กผมอีกฝากกดไลค์เยอะๆนะ หรือกดหน้าจอสองครั้งเพื่อมาฟังอีกนะทุกคน จะมาเร็วๆนี้นะครับ